ชาวไซย่าปะทะ ตัวร้ายนะ ตัวร้ายร่างสุดยอด แต่ขอเน้นจำนวนนิดนึง ลุย
あんまり戦ってるとお母さんに怒られちゃう。
<laughs> โอ้โห
私の前に立ちふさがる
ร่างที่ทำลายล้าง
その勇気は褒めてやる。
しまった。
โอ้โห แผงร่าง โกหังสู้เขา
やるぞ。
破壊の力と渡り合う。
อืมเอ้ย
なんて強さだ。
โอ้โหตัวใหญ่ ตัวมันใหญ่ยัง นี่ นี่ไง นี่
これからだ。
ไอ้ เอ้าไม่โดนได้ไง
蹴散らしてくれる。
これからだ。
รับนี่ไป
見えてるぞ。
วาร์ปมา ต้องล้างจริงละ เอ้ย พลังโกรธล้างสอง
私の覚悟見せてやる。
ทำให้ห้าแบบเร็ว คามิห้าแบบเร็ว นี่ไง เซลล์นี่ไงเจอเซลล์แล้ว เฮ้ย ใจเย็น โดนยิง
もう許さないぞ。
ไม่ยอมหรอกนะ
お前たちを絶対許さないと言ったはずだ。
ระยะเผาขน นี่ไงรับไป ท่านี้แหละที่ใช้ปิดชีพแกน่ะ โอ้ หลองเลย โอ้โหพลังหมด ใส่มีคนอยาก เอาขึ้น นี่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  รับไปอีกคน ท่านี้มันเท่จริง อีบะดะ หน้านี้ เฮ้ย ระยะประชิด เรียบร้อยโกหัง ฝากไอ้ทั้งจัดการ นี่มันศัตรูคู่แค้นนี่นะ ไม่ได้ตั้งใจเลือกนะเนี่ย ต้องโดนสับปะเนี่ย
全力でいくぞ。ここまでだ。
โกกุมาด้วยโห เอา Finish Butter ไม่โดน ลุย โอ้โหไม่โดน ไม่โดนอย่างเงี้ย เห็นไหม เรียบร้อย คนต่อไป จีเลน โอ้ต้องแปลงร่างสู้เลย จีเลนสู้ไม่ได้
貴様もこれまでだ。
こっちだ。
楽に勝てるとは。
โอ้โหหลบ หลบด้วย
バーニングアタック。
Burning Attack
貴様に受けきれるか。どうした。
โอ้โห อยากด้านพลังเหมือนกันนะ
全力でいくぞ。後ろだ。
เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เอาสิ
貴様に受けきれるか。
นี่ นี่นี่นี่ ท่าเก่าทั้งหรือเปล่า
許さない。
นี่ จับ หมุนหมุน จริงๆจีเรนโดนท่านี้ไม่น่าเป็นไรเลย
完全に消えてしまえ。
ผม17,000
これが本当の力だ。
ขอกล้ามโตบ้าง
フィニッシュバスター。
โอ้โห ปัดไม่ได้ยอมไม่ได้
まだだ。攻撃さえ当てれば。
จิเรนนี่อึดมาก นะ นี่ เรียบร้อย ทางปิดงาน
これで全てが終わりました。
สมแล้วที่เป็นลูกฉัน วีต้าบอก บ๊ายบาย